เขาชอบเห็นไหม
สะเก็ดเสร็จผงตกเท่าดงกลางดิน ข้าพเจ้า เหนือกว่านางแม่
มึง
ยิ่งถอยสะทนไปซะ
วาดเนื้อด้วยอำนาจ
อยู่แล้ว
มึงบริภาษ พูดไพร่
ให้มันรู้ว่าลูกไผ่เป็นลูกไผ่
เด็กถอย มึงทางขาด มันน่า
น่ะมายังดับเลยว่าโธ่ เป็นไงล่ะ เป็นไง
คืนนี้สงสัยร้องไม่จบแน่
ทำไม
อ่ะสู้เอาใหม่
เอาสิ
หรือเธอ วาดเนื้อกันด้วยอำนาจ
เหนืออยู่แล้ว
แม้มึงมาริพาท พูดไพร่ สันดานถอย มึงทางขาด
หยุด
มันน่าจะลากดึงลิ้น
ทำไม ให้รู้ซะว่าลูกใครเป็นลูกใคร
หน้า มึงเป็นใย แต่ใจมันยักษ์ ไม่ทิพสุนัข สีดิน ไอ้ทอย
โอ้ โห
เฮ้ยงูตุกแม่
โอ้โห
มันเกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
สุนัขสีนิลนี่ว่าเป็นแมวใช่ไหม
หมา
นะไม่ต้องย้ำนะ
หมาสีดำด้วย
น้อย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 เอาสิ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 
ยายยาย
ดูขึ้นตามซะด้วยนะ
แล้วตกไปขาแข้ง
หญิงตั้งครรภ์ บังอาจ มาเอ่ยนามว่าเราเป็นลูก สกุลเจ้าตำ ไม่เทียมข้า รู้ไหมว่าเราเป็นใคร เราหาใช่สามัญชนคนธรรมดา หากแม้นเจ้ารู้ว่าเราเป็นใคร เจ้าจะกลัวจนหัวหดแล้ววิ่งออกจากตรงนี้ไปให้ไวที่สุด
ขนาดนั้นเชียวหรือ
ข้าพเจ้าใช่อื่นไกลไม่
ก็ดีเหมือนกันข้าก็อยากรู้ว่าพ่อมันเป็นใคร
กูคือลูกของโลกนารายณ์เจ้าของแผ่นดินนามว่าโอรสมินทา หนีไปยัง
นะ
หนีไปยัง
นะไปยืนหัวโด่งอยู่นะ ขำด้วย
ถุย
ถุยครับ
ถุย
อ่าน้ำลายกัดกันใครชนะ
กูก็นึกว่ามึงลูกใคร
บังอาจ
ไม่แปลกใจกูเลยสักนิด
ไม่กลัวเลยเหรอ
พ่อมันเลวยังไง ลูกมันก็เลวอย่างนั้น
เออเออ
ไม่กลัวเลยเหรอ
พ่อมันชั่วแบบไหน ลูกมันก็ชั่วแบบนั้นพ่อมึงมันเป็นโจรปล้นแผ่นดินจ้างให้กูก็ไม่กลัวโจรปล้นแผ่นดิน
หยุดเดี๋ยวนี้
กูไม่หยุด
ใจเย็นนะใจเย็น
ดูถูกเรายังไม่พอ ไม่เกรงกลัวสบประมาทเราไม่พอ ยังสบประมาทไปถึงพ่อของข้าโลกละลาย เจ้าเอ่ยว่าพ่อข้าเป็นโจรปล้นแผ่นดิน มัทุรสวาจาของแม่นางทุกคำ หาได้เหมาะกับการแต่งตัวไหม ไม่สมกับเป็นหญิงบ้านป่า แท้จริงแล้วเจ้าเป็นใคร เจ้ามีชื่อเรียกเสียงอะไรกันแน่
กูนางเรตยา ผัวกูชื่อรามินทอนเจ้าของแผ่นดินที่พ่อมึงปล้นไปยังไงเล่า
โอ้โห โอ้โห
ไม่ทันแล้ว
เจอต้นตอแล้วศัตรูหมายเลขหนึ่งอีเรตยา
เวรกรรม
อีสองคนผัวเมีย มึงสั่งทหาร ขืนใจแม่กู
โอ้
จนแม่สากควากบาดแผลไว้ให้แม่กู แม่กูต้องตรอมใจตายเพราะมึงสองคนผัวเมีย กูมินทา กูจะล้างแค้น กูจะเชือดเนื้อเถือหนังมึงให้มึงตายทั้งเป็นอีเลตยา
มาสิ
พระองค์อย่าเลยพะยะค่ะ
ถ้ามึงไม่กลัว
ปล่อยปล่อยเขาเถอะ
ต่อให้กูไม่มีอาวุธกูก็ไม่กลัว
โอ้โห คือว่าเก่งเหรอ มือเปล่า กับมีดเอาสิไอ้คนอีเลตยา
อย่าเลย อย่าเลยพระองค์ พระองค์เละแต้นะ ลูกตู้เลยเนี่ย พระองค์อย่า ปากใจ พูดไม่ฟังเลยกู
คิดว่าหนีพ้นเหรอ คิดว่าหนีพ้นเหรอ
พระองค์
อีเลตยา
พระองค์เละแต้
ตามมัน
สามโอ้ย
ตามให้เหนื่อยตายเถอะบ้าง เฮ้ย
ตัดว่าแล้วกูว่าแล้ว
เฮ้ย ปล่อยกู ปล่อยกู
เออ โอ้ลูกตู้นะลูกตู้แน่เต้
กูบอกให้ปล่อยกู ปล่อยกูเดี๋ยวนี้
กูไม่ปล่อย
ปล่อยกู
มึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้
กูไม่ขอโทษ
ถ้ามึงไม่ขอโทษกูจะหักแขนมึงให้ขาด
อ๋อ มึงขู่กูเหรอ มืออันป้อมๆมึงจะหักแขนกูได้เหรอ
เฮ้ย
ก็แขนโปลิโอแบบมึงกูหักทีเดียวก็หักแล้ว
แขนมันใหญ่กว่าด้วยวะแล้วเดี๋ยวนี้แขนมันใหญ่กว่าแล้ว
ก็บอกแล้วอย่าไปเล่นเยอะ
เราพยายามเล่นให้ใหญ่กว่าแล้วนะมึงปล่อยกูอีเลตยากูจะฆ่ามึงมึงปล่อยกู
โอ้ย
จะขอโทษไม่ขอโทษ
กูไม่ขอโทษ
ไม่ขอโทษแขนกูทำ
กูไม่ขอโทษมึงปล่อยอ้า อ้า
ช่วยฉันด้วยนางเห็น
และ
โอ้
ตอนความผ่านทางมือขวา
อีบัดซบ โอ้
นางจำได้นี่คือลูกชายของนางผู้เป็นพี่